พามาชมทริปท่องเที่ยวถ่ายภาพสุด Exclusive ณ ประเทศจอร์เจียกับแคมเปญ Big Camera Big Bonus สองพันยี่สิบสาม ในทริปนี้เป็นทริปที่สุดพิเศษจริงๆ ก็จะเป็นผู้โชคดีที่มาจากแคมเปญ Big Camera Big Bonus ทริปนี้เองเนี่ยเราจะอยู่จอร์เจียกัน หก วันนะถ่ายรูปกันเต็มๆเลย
นี่เราก็มาถึงทบิลิซีนะครับ เดินทางมาตีเวลาก็ประมาณ สิบสี่ ชั่วโมงได้ ก็เดี๋ยวรอดูนะฮะเรื่องก็เริ่มต้นละวันแรกของเรา เดี๋ยวเราจะไปป้อมปราการเนาะวันแรก
อันนี้ก็เป็นจุดแรกนะครับที่เรามาแวะถ่ายภาพกันนะครับเป็นจุดอ่างเก็บน้ำนะครับ นี่ลูกค้าหลาย ๆ ท่านก็สนุกสนานกับการถ่ายภาพนะฮะท้องฟ้าสวยมากซีนภาพเองเนี่ยสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นป้อมอนุรีครับ พาไปดูวิวของโรงแรมนะฮะต้องบอกว่าโรงแรมนี้นี่วิวหลักล้านมาก เป็นไงบ้างครับพี่จอร์ดวิว
เอ่อวิวสวยงามมากครับ อากาศดีครับ
คืนนี้เราจะพักที่กูเดลิลอดเนี่ยหนึ่งคืน แล้วก็พรุ่งนี้เราจะขึ้นไปเที่ยวกันต่อ เดี๋ยวรอชมกันครับพรุ่งนี้ว่าเป็นยังไง วันที่ สอง แล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เองเนี่ยเราจะทำเวิร์กช็อปกันด้วยเป็นเวิร์กช็อป landscape เราจะขึ้นไปที่โบสถ์เกเกตี้ครับ ซึ่งอยู่บนยอดเขาเลย ตรงจุดนี้เองเนี่ยก็จะเป็นจุดที่เราจะทำเวิร์กช็อปถ่ายภาพ landscape กันโดยคุณก๊อฟมาเยือนนะฮะ
ก็ทุกคนได้เห็นการทำงานจริงๆเลยนะ ซึ่งเป็นโอกาสที่หาได้ยากมากๆ เพราะว่านี่คือไม่กี่ครั้งที่ผมจัดเวิร์กช็อปตามสถานที่เลยนะครับ
นี่เป็นทางเดินขึ้นไปเวิร์กช็อปซีนที่สองนะครับ ตัวซีนนี้ต้องบอกว่าอลังการงานสร้างมากๆ เดี๋ยวไปดูกันตอนทำเวิร์กช็อปครับ
มาถึงจุดนี้ยากมาก ต้องยอมรับว่าคุ้มค่าเหนื่อยจริง ๆ แล้วก็ลูกค้าทุกท่านน่ารักมากนะฮะ ผมก็มีหน้าที่นะฮะให้ทุกท่านสนุกกับการถ่ายภาพ
อันนี้เป็นโรงแรมของวันที่สองนะฮะ ซีนข้างหลังนี่ไม่เรียกว่าซีนหลักล้านนะ ซีนหลักหมื่นล้านเลยโรงแรมนี้เองเนี่ยจะเป็น The Room Kaspiki นะฮะ ซึ่งต้องบอกว่าซีนสวยมากๆ อันนี้เป็นทริปวันที่สามแล้วนะครับ ทักทายครับผมนะฮะตอนนี้
สวัสดีค่ะ
ครับเราอยู่กันที่อนุสาวรีย์ Relationship ระหว่างจอร์เจียกับรัสเซีย
ค่ะ
นะฮะ ครับ เป็นไงบ้างครับวันนี้
ดีค่ะว่าแต่วันนี้อากาศเย็นนิดนึงเพราะว่าแดดไม่ออกค่ะ
ดีฮะ
แต่ว่า happy มากค่ะ
ครับผมฮะ อันนี้ก็เดี๋ยวเราไปถ่ายภาพกันนะครับ ซึ่งตรงนี้แน่นอนเป็นจุดแรกที่เราจะถ่ายภาพกัน เดี๋ยวจุดต่อไปเป็นยังไงรอชมกันครับ อันนี้เป็นร้านอาหารนะครับ มื้อเที่ยงของเราสวยงามมาก
ตัวตัวเนื้อแป้งดีมากเลยครับ มีความนุ่มนะครับ แล้วข้างในน่าจะน่าจะเป็นตัวชีสนะครับ
อ่า
โอเคเลยครับ
เป็นซุปถั่วค่ะ เพราะว่าเต้ยกินไก่ไม่ได้
อ่า
โอเคนะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะ
เย้ตื่นเต้นตื่นเต้น
ผ่านทันทันทัน
ค่ะ
อู้เป็นข้นๆ
อุ๊ยอยากชิมอ่ะ
ใช่ แล้วก็จะมี pickle อยู่ข้างๆ ให้กินเป็นแบบเครื่องเคียง เดี๋ยวจะต้องลองชิมว่าอร่อยไหม
อยากชิม
<laughs> ทำไมทำหน้าอย่างนั้น <laughs> อันนี้เป็นมหาวิหารเซเวติคาวารีนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งจุดครับที่เรามาแวะถ่ายภาพกัน ตอนนี้เองเนี่ยทุกท่านก็กระจายตัวกันออกไปถ่ายภาพ ในโบสถ์เองเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่ามีความเรียบมีความขลัง เป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ของจอร์เจียครับที่เรามาที่นี่แล้วเนี่ยก็ควรจะต้องมาแวะที่โบสถ์นี้สักครั้งหนึ่งครับ อีกหนึ่งจุดที่เป็นไฮไลท์ของทริปนี้ก็คือข้างหลังพี่ใหญ่ตรงนี้เลยครับ วิหารจาวารีหรือจาวารี Monastery ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยนะครับจะเป็นอารามของทางนิกายออร์โธดอกซ์ซึ่งตามชื่อเองเนี่ยนะครับจาวารีแปลว่าไม้กางเขน เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คืออารามไม้กางเขน จุดนี้เองเนี่ยนะครับอยู่บนยอดเขาแล้วก็ไฮไลท์ของเขาก็คือว่าเขาจะมีแม่น้ำสองสายที่ตัดกันทางด้านล่าง ใครที่มาจอร์เจียแล้วเอาโดรนมาด้วยพี่ใหญ่ก็แนะนำว่าจุดนี้เป็นจุดหนึ่งที่น่ามาบินโดรน แล้วก็ให้ภาพที่สวยมากๆ
บรรยากาศดีมากครับ ก็คือเป็นสถาปัตยกรรมที่สุดยอดมากๆ เราจะเห็นอะไรที่แบบตั้งแต่ยุคสมัยแบบ ศตวรรษที่ สิบ สิบเอ็ด ไล่มาเรื่อยเลยครับ คือแบบมีทั้งเก่าใหม่ปนกันสวยมากๆครับ สุดยอด
ตอนนี้เรามารอรถรางนะครับที่จะขึ้นไปเขามาทัสมินดา ซึ่งด้านบนเองเนี่ยก็จะมีร้านอาหารเป็นร้านอาหารที่เราจะทานดินเนอร์กันคืนนี้ครับ ข้างบนเองเนี่ยพี่ใหญ่เคยมาคนหนึ่งแล้วเป็น มุมที่สามารถที่จะมองเห็นทั้งเมืองทิบิลิซีได้ แล้วก็เป็นวิวสวยมากๆ รวมถึงด้านบนเองเนี่ยเขาจะมีพวกสวนสนุกมีอะไรพวกนี้ด้วย ก็เดี๋ยวไปดูข้างบนกันครับว่าเป็นยังไงแล้วอาหารมื้อนี้ที่บอกว่าเป็นไฮไลท์ของทริป Big Camera Big Bonus มื้อหนึ่งเลยเนี่ยนะฮะ อาหารจะเป็นแบบไหน นี่ก็จะเป็นร้านอาหารที่เรามาดินเนอร์คืนนี้นะครับ สวยงามอลังการมากมายฮะ อยู่บนยอดเขาแล้วก็วิวที่เราเห็นเองเนี่ยจะเป็นวิวเมืองทิบิลิซีทั้งเมืองเลย แล้วก็เห็นไฮไลท์จุดสำคัญสำคัญของเมืองเนี่ยค่อนข้างครบเลยทีเดียว ดินเนอร์เสร็จอิ่มท้องเป็นที่เรียบร้อยพร้อมกับวิวสวยๆ ของเมืองทิบิลิซียามค่ำคืนนะฮะสวยงามมากครับ สังเกตดูเห็นตรงทองๆ ตรงนั้นไหมฮะเป็นมหาวิหาร ซึ่งเปิดไฟแล้วสวยงามมากมาย เดี๋ยวเราจะไปที่มหาวิหารกันด้วยในวันถัดๆไปครับโจป้าสวัสดีเป็นภาษาจอร์เจียครับ วันนี้เป็นวันที่ สี่ แล้วของทริป Big Camera Big Bonus และแน่นอนครับ ประเทศจอร์เจียเนี่ยเป็นประเทศที่ได้รับความนิยมอย่างมากในเรื่องของไวน์ขึ้นชื่อที่สุดแล้วฮะคือถ้ามาจอร์เจียเนี่ยจะต้องมาซื้อไวน์ที่นี่ เราก็เลยมากันที่ château นะครับเป็น château ที่ผลิตไวน์นะฮะซึ่งในทริปวันนี้เองเนี่ยนะครับลูกทริปทุกท่านก็จะได้ชมการผลิตไวน์ได้ชิมไวน์ครับแน่นอนเรามาถึงที่แล้วเราก็ต้องได้ชิมไวน์นะฮะรวมถึงในช่วงบ่ายเองเนี่ยมีเรื่องของ Cooking Class ด้วยนะครับอ่าเขาเริ่มกันแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าใน château อันนี้เนี่ยมีอะไรน่าสนใจครับ
วันนี้เราก็มาดูกรรมวิธีการทำไวน์นะครับของประเทศจอร์เจียนะนี่ก็เป็นหนึ่งใน winery ที่ดังนะครับ แล้วก็จะเห็นตั้งแต่ถังที่สมัยก่อนเขาใช้บ่มไวน์ตั้งแต่ แปดพัน ปีก่อนนะก็คือลักษณะเดียวกันแต่ว่าคนละคนละใบนะครับ ก็ มันก็จะเห็นว่ามันมีการพัฒนาของไวน์ที่ต่างกันยังไงนะ แล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ดีครับ ได้ที่ได้ชิมไวน์กันด้วย ได้เห็นว่าเทคนิคการชิมไวน์เป็นยังไง มีไวน์แบบไหนบ้างนะครับ และเรียนรู้ไปพร้อมๆกันกับทัวร์ทุกๆคน ก็สนุกดีครับ
จากที่เราชิมไวน์กันไปเรียบร้อยนะครับ กิจกรรมอันต่อมาก็คือการทำคินคารีครับ เป็น cooking class ซึ่งเจ้าคินคารีเนี่ยก็จะเป็นอาหารพื้นเมืองของชาวจอร์เจีย หน้าตาของตัวอาหารนึงเนี่ยถ้าว่ากันง่ายๆ ก็คือเสี่ยวหลงเปาลูกใหญ่ แต่เราเรียกเสี่ยวหลงเปาไม่ได้เพราะว่าเสี่ยวแปลว่าเล็กครับ จริงๆอ่ะเจ้าคินคารีอันนี้เราต้องเรียกว่าเป็นต้าหลงเปาละ <laughs> เป็นลูกใหญ่ ตัวคินคารีเองเนี่ยจะทำจากแป้งแล้วก็มีไส้อยู่ข้างในนะครับ เราก็จะต้องรีดแป้งแล้วก็มาใส่ไส้แล้วก็จับจีบนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าทุกคนได้ลองปั้นลองจับจีบลองทำคินคารีกันสนุกสนานมากๆครับ ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆในทริป Big Camera Big Bonus ครับ อันนี้จะเป็นร้านอาหารที่เราทานมื้อเที่ยงกันนะครับ สวยงามอลังการมากๆ อีกหนึ่งจุดที่พลาดไม่ได้สำหรับการมาจอร์เจีย แล้วก็ในเมืองทิบิลิซีครับ ก็คือที่นี่เลย Holy Trinity Cathedral ซึ่งเป็นมหาวิหารนะฮะ สวยงามมากๆนะครับ รูปทรงเองเนี่ยก็จะออกไปในทางที่คล้ายๆกับโบสถ์อื่นๆในจอร์เจีย คือเป็นลักษณะที่มีความเรียบ มีความขลัง มีความอลังการ แต่ว่าจะไม่ได้เน้นความหรูหราเหมือนกับทางฝั่งของยุโรปนะฮะ แล้วก็ถ้ามีโอกาสครับ ตอนกลางคืนเนี่ยเป็นอะไรที่สวยมาก เพราะว่าเขาจะเปิดไฟเป็นสีทองฮะ อีกหนึ่งจุดที่ห้ามพลาดสำหรับการมาจอร์เจียครับ ด้านหลังของพี่ใหญ่นะฮะจะเป็นอนุสาวรีย์ประวัติศาสตร์จอร์เจียครับ หรือชื่อเต็มของเขาก็คือ The Chronicle of Georgia ซึ่งตั้งอยู่บนยอดเขานะครับ แล้วก็มองลงไปเนี่ยก็จะเห็นเทบิลิซีซีด้วย ซึ่งลักษณะของเขาเนี่ยจะเป็นแท่งสีดำขนาดใหญ่ มีความ art แล้วก็สวยงามมากๆครับ ก็เป็นจุดหนึ่งที่ต้องมาถ่ายภาพให้ได้ในจอร์เจีย ซึ่งตัวอนุสรณ์ตรงนี้เองเนี่ยนะครับเขาจะเล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์ สามพัน ปีของจอร์เจียครับ ตั้งแต่การปกครองรวมถึงเรื่องของศาสนาก็จะมีสลักเอาไว้อยู่ตรงนี้ และก็ที่พิเศษก็คือจุดนี้เองเนี่ยจะเป็นจุดที่เราจะทำเวิร์กช็อปกันในทริป Big Camera Big Bonus ด้วย เดี๋ยวไปชมกันข้างบนครับว่าเราทำเวิร์กช็อปถ่ายภาพกันยังไงบ้างครับ
อันนี้เป็นเวิร์กช็อปที่สองนะฮะก็เราก็มาอยู่ที่สถานที่ประวัติศาสตร์ของจอร์เจียที่สำคัญมากนะฮะแล้วก็ได้เกียรติคุณเต้ยจรินพรมาเป็นแบบให้กับลูกค้า Big Camera นะครับแล้วก็สวยงามตาลงตัวที่วางไว้นะครับเป็นแสง sunset ก็ลูกค้าก็จะได้แสงที่สวยงามหลากหลายมากมายนะฮะ
กามาโจบเช้านี้เรายังอยู่กันที่เมืองทิบิลิซีนะฮะ ก็เป็นวันที่เราจะไปเดิน city tour กันเป็นในส่วนของฝั่งโซนเมืองเก่าครับ จริงๆแล้วเนี่ยทิบิลิซีเนี่ยเขาจะมีแม่น้ำคั่นกลาง แล้วก็เขาจะแบ่งเมืองเป็นสองฝั่ง คือฝั่งหนึ่งเองเนี่ยจะเป็นฝั่งเมืองเก่านะฮะ ซึ่งก็จะมีพวกป้อมต่างๆนะครับ แล้วก็มีถนนที่เป็นเหมือนกับ walking street นะฮะ ถนนนี้เองเนี่ยความน่าสนใจคือมันเป็นถนนที่ชิลมากในการเดิน แล้วก็มีพวกงาน art ต่างๆเนี่ยมาขายค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวเราก็จะไปหามุมถ่ายภาพสวยๆใน ตัวถนนตรงนี้กันนะฮะในฝั่งของโอทาวครับด้านหลังพี่ใหญ่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นโรงละครเรโชกาเบเซ่ครับเป็นโรงละครหุ่น puppet นะฮะก็คือเหมือนกับหุ่นเชิดนี่แหละซึ่งเรโชกาเบเซ่เองเนี่ยเขาเป็นศิลปินคนดังคนหนึ่งเลยของประเทศจอร์เจียครับแล้วก็ตรงนี้เองก็จะเป็นหอนาฬิกาซึ่งทุกๆเที่ยงวันกับตอนหนึ่งทุ่มเนี่ยก็จะมีตุ๊กตาออกมานะอย่างด้านบนเองเนี่ยก็จะเป็นตุ๊กตานางฟ้าออกมาเคาะระฆังแล้วก็ในส่วนด้านล่างก็จะเป็นการแสดงวงจรชีวิต life cycle ของคนคนหนึ่งครับเกิดแก่เจ็บตายดูแล้วสวยงามนะใครที่มาจอร์เจียนะครับแล้วมีโอกาสมาเดินที่โอทาวตรงนี้ก็แนะนำให้แวะมาตอนเที่ยงครับตอนนี้เรากำลังจะขึ้นกระเช้าไปข้างบนป้อมนาฬิกาล่านะฮะแล้วก็ไปชม Mother of Georgia ก็เป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ในเมืองทิบิลิซีครับคือถ้ามาทิบิลิซีเนี่ยยังไงเราต้องมองเห็น Mother of Georgia นะฮะซึ่งก็จะเป็นอนุสาวรีย์ที่เป็นรูปผู้หญิงนะครับมือหนึ่งจะถือดาบแล้วก็มือหนึ่งก็จะถือแก้วไวน์เดี๋ยวขึ้นไปชมกันครับตอนนี้เราก็มาอยู่ตรง Mother of Georgia นะฮะด้านบนยอดเขาเลยครับวิวตรงนี้สวยงามมากแล้วก็เมื่อกี้พี่ใหญ่เพิ่งบินโดรนเสร็จครับซีนโดรนเนี่ยต้องบอกว่าเป็นอะไรที่อลังการเพราะว่าคือถ้าเรามาที่ Mother of Georgia เนี่ยใช้กล้องถ่ายภาพนิ่งปกติเราจะถ่ายได้แต่ด้านหลังกับด้านข้างนะครับเพราะว่าด้านหน้าเนี่ยของ Mother of Georgia เขาจะติดหน้าผาพอดีก็เลยต้องใช้โดรนในการบินแทนนะครับซึ่งก็จะทำให้เราสามารถเก็บด้านหน้าแล้วก็เก็บซีนเมืองได้ตอนนี้เป็น white party นะฮะแต่สังเกตว่าบรรยากาศอาจจะดูซีเรียสซีเรียสกันนิดนึงเพราะว่ากำลังประกวดภาพกันอยู่ครับการประกวดภาพเองเนี่ยก็จะได้คอมเมนต์จากคุณก๊อฟมาเยือนครับพี่จอร์จธาดาวลิตคุณเต้ยจรินพรครับแล้วก็คุณแอลที่เป็นสไตลิสต์เพราะฉะนั้นต้องบอกว่างานนี้เองเนี่ยนะฮะในเรื่องของการประกวดภาพก็เข้มข้นไม่แพ้กับความสนุกที่ได้จากทริปนี้เลยแต่ละคนส่งภาพกันมาสวยงามมากครับต้องบอกว่าอยากให้ดูภาพจริงๆว่าทุกภาพนี่สวยงามจริงๆก็จะมีเป็นสองหัวข้อนะฮะสำหรับ white party แล้วก็การประกวดภาพภาพที่เรามาประกวดกันเนี่ยเราจะมีในหัวข้อ landscape กับหัวข้อที่เป็น portrait นะครับซึ่ง landscape เองเนี่ยคุณก๊อฟมาเยือนก็จะเป็นคนตัดสินส่วน portrait ก็แน่นอนครับเป็นใครไม่ได้ก็คือพี่จอร์จธาดาวลิตแล้วก็มีรางวัลพิเศษจากคุณเต้ยจรินพรกับคุณแอลที่เป็นสไตลิสต์ด้วยนะฮะเรียกว่าแต่ละคนเองเนี่ยขนภาพหรือว่าคัดภาพที่ดีที่สุดเข้ามาประกวดกันครับก็เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะในแต่ละหัวข้อครับ
จะบอกว่าเต้ยแบบดีใจมากๆที่แล้วก็รู้สึกแบบเหมือนซึ้งมากๆอ่ะที่ทริปนี้ได้พาคนที่เขาไม่เคยมาต่างประเทศมาก่อนเลย ได้มาเที่ยวจริงๆอะค่ะมันเหมือนกับมันทำให้เขาได้มี inspiration ทำให้เขาฝันของเขาเป็นจริง
เฮ้ยมันสนุกมันสนุกแล้วก็มีเรื่องแบบน่าระทึก <laughs> ทุกตอนเลย <laughs> ทุกตอนเลย แต่ละวันไปไหนบ้างทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยสนุกมากค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ Big Camera นะคะ แล้วก็ที่เราได้มาเป็นหนึ่งในผู้โชคดี สิบห้า ท่านด้วยค่ะ